นักเตะทุกคนครับล้วนเป็นเป้าหมายอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับล่าสุดนักข่าวอย่างจานลูก้า ดิมาซิโอคนอิตาลีคนนี้ครับเชื่อว่าแมนยูเนี่ยพร้อมจ่ายเงินเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรแน่ๆครับเพื่อดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีมาร่วมทีมในอนาคตครับไม่แน่อาจจะเอาช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็เป็นได้นะครับโอ้โหมาฟังข่าวนี้กันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเราต้องบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนคนนี้ครับเป็นเป้าหมายของแมนยูตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วแล้วแหละแต่ว่านาโปลีครับตั้งราคาไว้สูงจัดครับจะไม่แมนยูเนี่ยต้องถอยเลยไม่พร้อมจ่ายในราคาที่นาโปลีตั้งเอาไว้ครับมันสูงมากๆนะ แต่ล่าสุดครับนักข่าวอย่างชาลูก้า ดิมาซิโอครับนักข่าวคนอิตาลีคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับ Soccer News นะครับที่สอบถามถึงความเป็นไปได้ที่แมนยูเนี่ยจะปิดดีลโอซิมเฮนในอนาคตนะครับทางดิมาซิโอเขาก็บอกว่าผมคิดว่ามีความเป็นไปได้เลยที่วิกเตอร์โอซิมเฮนจะเป็นเป้าหมายในหน้าร้อนนี้ของแมนยูนะเพราะทางแมนยูครับต้องการตัวเขาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอยู่แล้ว ถ้านาโปลีครับได้แชมป์ซีเรียอาเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาจะปล่อยโอซิมเฮนออกไปอย่างแน่นอนเลยผมคิดว่าแมนยูจะต้องจ่ายเงินอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรสำหรับการได้ตัวโอซิมเฮนไปครองแต่บรรดาสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีแรงปรารถนาที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วครับดังนั้นมันจึงเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่จานลูก้า ดิมาซิโอได้บอกไว้นะว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะโอซิมเฮนอย่างแน่นอนในหน้าร้อนนี้ไม่งั้นก็ต้องรอในอนาคตมีสิทธิ์แน่นอนนะครับต่ำๆต้องร้อยล้านยูโรขึ้นอยู่แล้วนะแล้วล่าสุดครับแมนยูเองก็เพิ่งยืมตัววอลส์เวงฮอตมาร่วมทีมในเดือนนี้ครับสุดท้ายครับก็มีรายงานจากหลายสำนักคาดว่าเอริกเทนฮากครับกุนซือของแมนยูเองก็พร้อมส่งเรื่องให้สโมสรดำเนินการล่าตัวหัวหอกชั้นนำครับเข้ามาสู่ทีมหลังจบฤดูกาลอย่างแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องนี้โอ้โหผมว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้เข้มข้นแน่นอนครับต้องมาดูว่าใครจะย้ายไปไหนทีมไหนจะได้ใครบ้างนะครับต้องมาตามแล้วตอนนี้ แมนยูกับโอซิมเฮนจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องมาตามดูนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะตัวนี้ครับจะไปแมนยูคอมเมนต์กันมาได้เลยจัดมาเลยฮะวารุ่น